ครับผมอยากจะสรุปให้ฟังนิดนึงนะว่า ทุกวันนี้ผมจบตัวเองได้แล้วนะไม่มีอะไรสงสัยแล้วนะ เราเป็นหนึ่งเราก็รู้สึกพอใจในความเป็นหนึ่ง เราเป็นสองเราก็พอใจในสองเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรเป็นปัญหาเลยนะ เป็นสามก็ได้เป็นสี่ก็ได้ ขอให้วันๆแหละเรามีความสุขแล้วเพราะเรารู้ว่าชีวิตของพวกเราเนี่ย ก็ยืนอยู่บนเส้นทางของการเสียสละให้โดยไม่หวังผลตอบแทนอยู่แล้วนะ โอ้โหการที่เรากว่าจะมามีเป้าหมายอย่างนี้เนี่ย มันไม่ใช่ง่ายเลยนะ แม้ว่าจะเห็นคนอื่นเขาเป็นยังไง มันก็เรื่องของเขาอะ เราจะต้องหาบทสรุปของตัวเราเองให้ได้ว่า เราชัดเจนแล้วเราเป็นผู้เชี่ยวชาญในยุทธจักรของการปฏิบัติธรรมแล้วนะ เราเห็นคนอื่นเขาเป็นยังไงไม่เกี่ยวข้อสำคัญเรามีพวก ตอนนี้เรามี6คนแล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนซึ่งรอเราอยู่ แล้วเราก็มีฝีมือนะ เราก็ทำไปอาจจะได้แค่1แค่2แค่3เหมือนอย่างที่อาเสกอายุตอนนี้ทุ่มเทสุดตัวนะ แล้วพวกเราที่ยังมีอยู่เนี่ยมันก็ยังมีกึ๋นมีพลังที่จะไปเสริมกันอยู่นะ แต่ตอนนี้เวลามันยังไม่ค่อยให้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีสงครามระหว่างสหรัฐกับ ยูเครนรัสเซียจีนมันทำให้ประเทศทั้งโลกเนี่ยเศรษฐกิจมันลดฮวบลงเพราะฉะนั้น งานที่พวกเราทำอยู่เนี่ยมันเหมือนกับมันสะดุดลงเพราะว่า แรงสนับสนุนคือน้ำมันคือการเงินอะไรพวกเนี้ยมันเป็นตัวที่เราใช้มาประมาณ3ปีนะ แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้เราท้อเลยเพราะว่าเราพลิกนิดเดียวอย่างเช่นอาเสกอโยไปลงทุนเป็นที่ดินเนี่ยโอ้ผมชื่นชมมากเลยมันเป็นการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสแล้วก็ ชื่นชมยิ่งกว่านี้คือก็ไม่ได้มีเงินเยอะอะไรแล้วยังกล้าเอาเงินที่จะไปเที่ยวเนี่ย มาทำในเรื่องเหล่านี้ด้วยอันนี้นี่ได้ใจเรานะ พวกเราเนี่ยเป็นเพื่อนที่ว่าเอา เขาที่ตัวเองมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยเอามาใช้แล้วนะ และท่านทั้งสองเนี่ยก็เป็นหัวหอกขององค์กรเรา ประวัติศาสตร์มันได้ถูกบันทึกไปนะ ส่วนพวกเราเองเนี่ยแต่ละคนก็จะมี จุดขีดจำกัดใครช่วยอะไรตรงไหนไปเนี่ยแล้วก็ยังยอมที่จะสละเวลา มาคุยกับเราตรงนี้เนี่ย โอ้ผมประทับใจซาบซึ้งนะไม่ว่าจะเป็นกุ้งหรือว่าพลดีหรือท่านเกตุเนี่ย ก็มาให้กำลังใจกันนะ ในวันอนาคตซึ่งเมื่อเราเจริญเติบโตก้าวหน้าในวันที่เราเดินลงหลุมไปเนี่ยแล้วเราหันไปข้างหลังมันมีคนที่รับต่อเชื่อมงานของเราไปเนี่ย เราจะภูมิใจมากเลยว่าโอ้โหในวันนั้นเนี่ยในปีพ.ศ. 2556 616เนี่ยนะ2000เกือบไม่รอดแล้วเนี่ยเกือบหยุดแล้วนะเกือบไม่ทำแล้วนะ เราก็เข็นกันมันขึ้นมาแต่ถ้าเราลองตั้งเป้าว่าโอ้เราจะมีชุมชนผู้สูงอายุอย่างเงี้ยอีกน่าจะสักภาคละ1แห่งใช่ไหม ที่เราตั้งไว้คร่าวๆเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตเหมือนวิกฤตยูเครนวิกฤตเศรษฐกิจอะไรต่าง ฝืนทนไปอีกหน่อยนึงนะ คิดว่าอีกไม่ไกลนะแล้วก็จริงๆกำลังของพวกเราแต่ละคนก็ยังไม่หมดซะทีเดียวเพียงแต่ว่ามันสะดุดกึกเท่านั้นเองนะแล้วพวกเราก็ให้กำลังใจตัวเราเองได้และให้กำลังใจคนอื่นได้ด้วยนะ คิดว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยมันก็จะดีขึ้นนะอย่างน้อยผมก็จะ มีเงินมาหมุนเวียนตอนเนี้ย แทบจะเป็นศูนย์เลยนะแทบจะเอาบาทไป ถือบาทไปขอเงินคนละ แต่ผมก็ใช้การประหยัดใช้การ เขียมถนอมนะแล้วก็ใช้ต้นทุนที่มีอยู่เนี่ย พยายามพึ่งตัวเองให้ได้มากที่สุดนะไม่สร้างค่าใช้จ่ายเพิ่มอะไรนะ ก็นี่เป็นหัวใจสำคัญนะ นี่เป็นหัวใจหลักที่อยากจะพูดนี้ก่อนว่าเรายังมีทิศทางที่จะพัฒนาขึ้นไปและความสามารถของพวกเราแต่ละคนเนี่ยมันไม่ได้น้อยเลย นะยิ่งตัวผมเองเนี่ยผมมั่นใจแล้วผมมีความสามารถเยอะนะ เราจะไปสร้างคนในตอนนั้นวันนี้เราเป็นแม่ไก่นะเราจะให้แม่ไก่ลงไปทำอะไรอย่างเดียวหมดอย่างเดียวไม่ได้เรารอที่จะสร้างลูกไก่ฟักไข่ สร้างทีมงานรุ่นต่อไปและคนที่รอให้เรามาฝึกมาสร้างเนี่ย มันมีเยอะอยู่แล้วอ่ะพวกเราไม่ได้ตั้งค่าตัวเลยอ่ะใช่ไหม เรามีความสามารถล้นเลยอ่ะอยู่ที่เดี๋ยวเราก็เปิดโรงเรียนให้ได้แล้วก็เอาคนมาฝึกแค่นี้เองเราฝึกได้ทั้งเด็กฝึกได้ทั้งคนเยาวชนคนหนุ่มสาวเราฝึกได้ทั้งคนแก่ เราไม่ได้แพ้พรรคด้อมส้มหรือว่าด้อมแดงด้อมเหลืองด้อมเขียวเลยนะ ความสามารถของพวกเราในขณะนี้ทุกคนมีฝีมืออยู่แล้ว และยังมีคนที่จ้องมองเราอยู่แอบให้กำลังใจเราอยู่นะ เพียงแต่ว่าช่วงนี้ทุกคนก็แบกภาระตะข่ายของเศรษฐกิจมันทรุดลงมาทับทุกคน